วันนี้จะพาไปดูบรรยากาศที่เราทำงานร้านอาหารที่ฝรั่งเศสกันอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้จะเปลี่ยนมุมกล้องให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเวลาลูกค้าเข้าทีละหลายๆคนเราจะวิ่งวุ่นกันขนาดไหนแต่ละหน้าที่ที่เห็นนี่เป็นคืนวันศุกร์ค่ะลูกค้าก็จะแห่กันมาเป็นธรรมดาค่ะทุกคนบางทีก็มาจนล้นร้านบางทีก็ต้องนั่งไล่ยุงรอลูกค้าค่ะทุกคน <laughs> ที่ร้านเราจะเปิดเป็นรอบค่ะรอบเที่ยงแล้วก็รอบเย็นรอบเย็นก็จะเปิดประมาณทุ่มครึ่ง2 ทุ่มลูกค้าก็จะทยอยมากันแล้วค่ะทุกคนหน้าที่ที่วุ่นแรกๆก็จะเป็นเด็กเสิร์ฟค่ะต้องคอยเตรียมค็อกเทลเตรียมเครื่องดื่มให้ก่อนเลยต่อมาก็จะมาเป็นหน้าที่ในครัวค่ะทุกคนก็จะมาหัวหมุนกันเราจะแยกคนละฝั่งเลยฝั่งนี้ก็จะเป็นหนุ่มแมทธิวกับน้องอายคอยเตรียมออเดิร์ฟเตรียมขนมหวานส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหวานกับคุณเชฟค่ะก็จะคอยเตรียมของร้อนค่ะทุกคนต้มผัดแกงทอดจะเป็นหน้าที่หวานหมดเลยเสร็จแล้วก็จะส่งจานให้คุณเชฟเป็นคนจัดจานเติมนั่นแต่งนี่เช็คดูความเรียบร้อยกว่าจะออกมาได้แต่ละจานค่ะทุกคนจะต้องให้เนียบกว่าจะไปถึงลูกค้าเห็นหวานอยู่หน้าเตาอย่างนี้ทุกวันทุกคนก็ยังไม่ชินนะคะทุกวันเราจะโดนน้ำมันกระเด็นใส่แล้วก็โดนดาดโดนลวกมั่งคุณเชฟก็เหมือนกันค่ะบ่อยเลยเมื่อคืนนี้ก็โดนน้ำร้อนลวกดีหน่อยที่แม่ย่าหวานเขาถอนพิษไฟได้ค่ะทุกคนถ้าใครมีโดนลวกโดนน้ำร้อนแม้กระทั่งไปนอนอาบแดดแล้วโดนแดดลวกมายังไม่ให้คุณย่าถอนพิษไฟเลยค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เรากำลังหัวหมุนอยู่ค่ะทุกคนบางทีก็จะมีตะโกนใส่กันมั่งทะเลาะกันมั่ง
Allez, viens, la vie.
ทุกคนจะสังเกตได้ยินเสียงกระดิ่งในครัวนะคะเวลาโต๊ะไหนพร้อมเสิร์ฟแล้วเราจะกดกระดิ่งให้เด็กเสิร์ฟมาเอาไปเสิร์ฟค่ะ บางทีเราบอกให้เอาไปเสิร์ฟโต๊ะหนึ่งเขาก็จะวิ่งไปอีกโต๊ะหนึ่งนี่จะผิดบ่อยเลยค่ะทุกคนน้องโลล่านี่แหละเด็กฝึกงานนี่แหละบ่อยเลย เวลาของขาดของหมดก็จะเรียกให้คนข้างหลังวิ่งไปเอามาเติมให้อย่างเติมข้าวเติมผักมั่งเพราะว่าหวานจะมีตู้เย็นตู้แช่ไว้ข้างหลังค่ะตู้ใหญ่ๆเลยเป็นสต็อก บางทีถ้าเขาไม่ว่างหรือว่าเขาหาไม่เจอได้ไม่ดั่งใจเราก็จะรีบวิ่งไปหยิบเองค่ะทุกคนในช่วงเวลาเร่งรีบบ่อยครั้งเลยค่ะที่เราจะกระทบกระทั่งกันทำงานด้วยกันแต่ก็จะพยายามควบคุมอารมณ์ให้อยู่บางทีก็ไม่อยู่ค่ะทุกคนแต่หลังจากเลิกงานมาเราก็มาคุยเล่นคุยหัวกันเหมือนเดิม แล้วก็บ่อยครั้งเลยค่ะทุกคนของที่ว่าเราเตรียมไว้ไม่เยอะเรากะว่ามันจะขายไม่ดีวันนั้นกลับขายดีซะนี่แล้วก็ไม่พอขายทุกคนเคยเป็นไหมคะ
Sedang ya na
ที่ร้านหวานก็จะเปลี่ยนเมนูทุกเดือนค่ะทุกคนแต่บางอย่างเราก็จะเอาออกไม่ได้อย่างวันนี้เมนูขายดีก็จะเป็นซุปปลาบูยาเบสค่ะก็จะเป็นน้ำซุปปลาต้มใส่มันแล้วก็ใส่ปลาหลายๆอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขายดีตอนนี้มีแกงเขียวหวานไก่บ้านค่ะหวานจะใส่มะเขือด้วยมะเขือสั่งมาเป็นร้อยๆกิโลเลย เพราะว่าช่วงนี้มันถูกค่ะทุกคนคุณป้าคุณลุงที่สวนเอามาขายให้ถูกๆเลยหวานก็จะเอามานึ่งให้มันสุกสัก 70% ก่อนแล้วก็เก็บใส่ถุงเป็นกิโลกิโลแล้วใส่ช่องแช่แข็งไว้ก็ได้ถือโอกาสทำอาหารไทยแท้ใช้ผักไทยให้ลูกค้าได้กินค่ะบางคนก็ไม่เคยกินเลยว่ามะเขือลูกเล็กๆนี่มันคืออะไรเขาก็หาว่าเป็นลูกเดือยค่ะทุกคน จะเป็นพวกแกงพวกซุปหวานก็จะทำน้ำซุปไว้ก่อนเลยเป็นหม้อใหญ่ๆถึงเวลาถึงจะมาต้มไก่ต้มเนื้อใส่ค่ะทุกคนไม่อย่างนั้นจะไม่ทันการอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะทุกคนขนาดเตรียมการไว้อย่างดีอยู่แล้วบางทียังช้าเลยค่ะ
ย่างไปใส่เขา
หลังจากเสิร์ฟอาหารให้ครบทุกโต๊ะแล้วตอนนี้ก็จะออกมาเดินสวัสดีทักทายลูกค้าทุกคนค่ะแทบจะทุกโต๊ะเลยแหละออกมาดูบรรยากาศตอนนี้โต๊ะที่ออกไปบ้างก็มีแล้วค่ะหวานออกมาไม่ทันตอนโต๊ะเต็มๆแอบถ่ายให้ดูบรรยากาศไกลๆแต่ถ้าโต๊ะไหนสนิทหน่อยก็จะขอเขาถึงจะถ่ายเขาได้ค่ะ โต๊ะนี้ลูกค้า ประจำค่ะก็เลยกล้ามาถ่ายเขาให้เห็นหน้า
Est-ce que c'était bien mangé? Tu manques pas?
Non, bah non, comme d'habitude, faut bien qu'on revient à chaque fois, hein.
ลูกค้าทานอาหารเสร็จแล้วช่วงเวลานี้ก็จะเป็นขนมหวานค่ะทุกคน
Vas-y Nico, fais un sourire à la vanne.
Il manquera 3 ananas.
Tu veux y aller?
David, il y a ta sœur qui t'appelle.
Allez.
Trois ananas, ta sœur elle a dit.
Merci David.
ที่ร้านเราจะขายเป็นเซตค่ะทุกคนมีออเดิร์ฟมีอาหารจานหลักแล้วก็มีขนมหวานค่ะส่วนมากเขาจะทานเป็นเซตกันมันจะคุ้มกว่าแต่ถ้าใครไม่หิวขนาดนั้นก็ทานแค่จานเดียวก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ
On va. Ils sont pas encore mariés là, tous les deux là?
ลูกค้ามายืนแซวน้องอายกับหนุ่มแมทธิวว่ายังไม่ได้แต่งงานกันอีกเหรอสองคนนี้
Ça lève là.
Dors, ça va me laisser dormir.
เวลาลูกค้ามายืนรอจ่ายตังค์น้องจูเลอร์ก็จะเล่นเปียโนโชว์ฝีมือที่เพลงที่ตัวเองเรียนมานิดๆหน่อยๆค่ะทุกคนผ่านไปแล้วกับอีกหนึ่งวันค่ะทุกคนบรรยากาศในร้านของเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเป็นบรรยากาศกันเองเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าพลป้าพลอร่อยไหมลูก <laughs> ป้าพลอร่อยไหมครับป้าพล อ๋อ
อร่อยไหม
อร่อยครับ รู้ดีนะอีจูนนี่ฮะ ฮะรู้ดีนะแกล้งเขานี่ฮะ
Il m'a dit Ira.
ลูกก็ต้องเลี้ยงงานก็ต้องทำอ่ะ กินข้าวกับอะไรข้าวเหนียวกับไก่อร่อยไหมลูก
Miam miam miam.
อร่อยครับแม่อร่อยไหมยศครับ